ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ให้เอานี้แหละ ผมว่าเคมี
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไม่รู้แหละว่ามันใหม่แล้ว
นี่ทุกคน ฟังเบอร์นะทุกคนฟังเบอร์ ทุกคนครับเคมีใหม่ๆครับทุกคน
ถูกต้องครับถูกต้อง
เออนี่แหละ
ดี
เคมีอะไรเหรอ
โอเคเอาแบบนี้นะลงตัวนะลงตัวนะเริ่มนะฮะเอาอย่างเริ่มไหนเริ่มไหน
เริ่มจากฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เริ่ม อ่ะทางไหน
เริ่มจาก
ภีมวสุ
เอาจากทีมนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วบีบแก้มคนข้างๆได้เลยครับเริ่มครับ
น้องสาว เอาผมต่อ
เน็กต่อฮะ
โอ้โห โอ้โห
เอาอิ่มเลยไหมเนี่ย
บีบกลัวไม่หลุด
ฮาร์ทฮะ
ขอแบบติดมือมา
โอ้ยอันนี้ก็นุ่มนะโอ้ย
โอ้ยเอาหลุดเลยดิ
จัดไป
อันนี้ย้ายเกมให้บีบเลยเหรอเนี่ย บีบเลย บีบอย่างเดียวลงไม่ต้อง
เอ๊ะห้ามหลุดนะเว้ยรอบนี้ ตัวดีไม่ให้
อยากดูเยอะ
อ่ะจินวุค
ขึ้นมาเลยเหรอ
เฮ้ยมือสั่นจริงมือสั่น
อย่ากลัวอย่ากลัวมือสั่นเลยครับ
เอพี่ขอโทษ โอเคเบาๆนะ
เอาอร่อยแล้ว Khunpol
Khunpol
ผมมัน
ใจเย็นนะ
เอาแบบไหน
เอาน่ารักน่ารัก
คุณเนี่ยทำกับผมไว้เยอะนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลย
ผมทำกับผมไว้เยอะนะไอตอนเทคกันหนึ่งเนี่ย
พี่ขุนไม่ขุนเขาทำของคนอื่นไปเยอะด้วยคนเนี้ย
พี่สนใจมากับพี่ไหม
ไม่เบาเบา
สนใจมาทำคู่ไหม
คุณอย่าข้ามแดนนะผมสนใจฝากไหมครับผมฝากด้วย
เอาแบบไหน
เบา
เบาๆนะ
เอาจนเป็นจ้ำ
คุณไม่กล่าวให้เรารู้เหลือเลยเหรอ มา นี่แหละ
โอ้โห
เอ๊ผมบอกเลยนะคุณไม่มีสิทธิ์เลือก
Always
จือ
โอเค มา
โอ้ย
เบาไปเปล่า
เบาไปออกจริง
เบาไปหรอ
โอเคมาครับ
โอ้โหอันนี้จะบีบลงไหม
อันนี้ leader นะ
leader แล้ว
เต็มจอเลยนะ
โอ้
โอเคอลันครับ
สุดท้ายนะครับสวย
ยังไม่สุดท้าย
ยังไม่สุดท้าย ได้อยากได้แบบไหน
มาดิเนาะมา
ได้
ภูยังไม่เสร็จภู
คนสุดท้าย
มาสุด
ภูต้องคนขวาด้วย
ไปพี่นุ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้จริงปรบมือให้กับบัส ปรบมือให้บัสครับ
โอ้ยพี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 
ไม่มีพีเลย
พี
เอาแล้วทำมันไว้เยอะซะด้วย
ภูขอ full power
อันนี้ของจริงอ่ะผมบอก
ขอแบบ full power
ขอแบบกูอยากมีภู
เอาแบบ makeup หลุดเลย
คุณคนอยากไม่อยากเห็นหน้าเพื่อนเป็นรอยแบบรอยนิ้วใช่ป่ะ
โอ้โหถกแขนเสื้อแล้วอ่ะ โอ้
อันนี้บีบแล้วรูดด้วย
มันถูออกมาเลย
ปรบมือครับปรบมือ ไปต่อฮะ
นี่คือขนาดแค่อันแรกนะทุกคน
แค่อันแรกเท่านั้นนะไปต่อฮะ
จะไปเอาคืนใน react ครับ
Post-it ต่อไปนะครับที่ได้ ทำไมมันติดกันนะ โอเค สำหรับ Post-it นี้นะฮะเขาบอกว่า อยากให้น้องๆส่งยิ้มชายวิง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 ให้เพื่อนๆอีก11คน จากพี่น้องเล็ก พี่เล็กอยู่ไหนฮะ
พี่น้องเล็กพี่น้องเล็กคือแม่ฮะ
แม่พี่
แม่ผมชื่อเล็ก
พี่น้องเล็ก
น้องเล็ก เอาคนไหนครับ
เขาเขียนมุมขวาพี่น้องเล็ก
พี่น้องเล็กพี่ของเอาลูกเล็กก่อนได้ไหม
ลูกเล็ก
ต้องเป็นยิ้มส่งยิ้มให้เพื่อนๆอีก11คนแบบชายวิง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 
โอเค
เอาแบบตอนที่วิ่งอ่ะ
พอแล้ววันนี้มันเยอะแล้ว แล้วถ้าผมต้องทำยังไงครับหมายถึงว่าส่งให้ทุกคน
ส่งให้ทุกคน
ยิ้มเลยฮะ
อันนี้เริ่มแล้ว
พี่ชาย
เอายัง
เอาแล้ว
เดี๋ยวให้คิวให้
หมายถึงว่าผมต้องยิ้มให้ใครบ้างทุกคน
ทั้ง11คนเลย
ในนี้ทีเดียวเลย
ใช่ใช่
งั้นคุณไปยืนตรงนู้นไหมแล้วก็ซีใหญ่เลยทุกคนช่วยกรี๊ดหน่อยได้ป่ะมันแบบมันเงียบ
เอาแบบชายวิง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 นะโอเคถ้าพร้อมแล้ว Peemwasu ฮะ1 2 3ชายวิงวิงวิง
วิงวิงต้องเห็น
เห็นฟันต้องเห็นฟันต้องเห็นฟันอันนั้นวิ่งอันนั้นวิ่ง
โอ้ วิ่ง
มา
ก็แค่นั้นแหละช่วยกันหน่อย
ได้แล้วคนต่อไป
จังจังจังเหรอ
อันนี้ได้ครบเลยเหรอ
ใช่
โอเคจัง
ต้องครบทุกคน
เอาจังไป
ขอทุกคนไม่ได้เงียบเลยนะครับ
ครับผมนะก็เห็นใจผมกันด้วยนะครับทุกคน
เอาคุณไปตรงนู้นเลย
สงสารพี่รันมา
จังมากจังมาก
อันนี้ผมทำเลยปะ
ใช่ฮะ
เอาเลย
ส่งยิ้มแบบชายโอ้วิ่ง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 เป็นยังไง
ยิ้ม
เฮ้ยขอทุกคนขอดังๆรอบหนึงนะ1 2 3
ได้ได้
รอดไปครับรอดไป
ใครปาก
เปอร์ก็ไม่เอ
เอ
เอ เอไป
เอเอฮะ ยิ้มแบบชายวิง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 
เอาแบบยิ่งกว่าจั๋ง
ส่งเสียงนะทุกคนส่งเสียงนะยิ้มแบบชายวิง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 ฮะเอ
คนนี้นี่ไม่ต้องขอเสียงก็มีเสียงกรี๊ด
คนต่อไปคนต่อไป
ผมเองฮะ อันนี้ผมต้องขอเสียงหน่อยครับผม
อันนี้ขอเงียบๆนะขอเงียบๆนะทุกคน
ขอเสียงอะไรนะเดี๋ยวเบิร์ดจะยิ้ม เฮ้ยอย่ามานัดกันอย่างนี้สิอ่ะ3 2 1จ้าเห็นไหม ไปผู้ชายต่อ
ไหม
ได้นะปูนะอ่ะเราขอย้ายตำแหน่งได้ไหมระหว่างยืนเพราะยืนซ้ายขวากล้องจะเก็บไม่ได้ให้ยืนตรงกลางเวที พี่ภูมา
ไป ไปเริ่มที่ภู
มา
หวยตกที่ผมคนแรกซะด้วยนี่
ใช่
คนไทย
ยิ้มชายวิงวิงทั้งสองข้างเลยภู
คนไทยเริ่มสั่นๆแล้วนะครับผม
ครับ และนี่คือชายวิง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 
ยิ้มให้ใครอ่ะ แล้วเพื่อน
ปีไม่เพื่อนเลยเหรอเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน
ไปต่อครับ
ต่อฮะ next ฮะ next ชายวิงวิง ชายวิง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  ชายวิงวิง
เขินครับเขิน
คนต่อไป
แล้วผมมา
เอาแล้ว เอาแล้ว
และไทย
เขาชอบเห็นฟันยิ้ม32ซี่
อ๋อ
เห็นแฟนคลับชอบส่งแต่ว่าจริงๆผมมี30ซี่เพราะว่าถอดไป2ซี่ ยิ้ม30ซี่
และนี่คือยิ้ม30ซี่ชายวิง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 ของไทยฮะ
ครับผม
ต่อฮะต่อฮะใคร ต่ออาชินวุ้งมา
คนนี้
พี่วุฒิครับ
ไม่ผิดหวัง
พี่จินขอยิ้มแล้วเสียงดังด้วยได้ไหม
นี่คือเล่นใหญ่
ขอยิ้มจินวุ
แต่ว่า อย่างนี้คนก็คาดหวังแล้วเนี่ย
เร็วขอยิ้ม
ขอเสียงดัง
ด้วย
ยิ้มแบบ
เสียงดัง
ยิ้มจินวุ้งฮะ เหลือใคร
ชลาเครียด เครียดจริง
ปกติผมยิ้มไม่ค่อยเก่งเลยครับ
หรอ
ขอแบบปลากระพง
1 2 3เธอมา
ชายวิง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 
ตาม ไปครับ
Khunpol
ไม่หล่อใช่ไหมครับคนนี้
ไม่อันนี้บีมเขาไม่ให้หล่อเลยเขาบอกห้ามหล่อ
เขาบอกวิงวิงไม่หล่อ
ผมจะพยายามหล่อให้ได้น้อยที่สุด
Khunpol ต้องกดความหล่อลงหน่อย
ผมพยายามก่อนนะครับ
นะช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค
นับให้หน่อยนับให้
วาง character มาดีจริง
ใช่ฮะโอเค Khunpol ยิ้มแบบชายวิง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 1 2 3ชายวิงวิงวิง
เฮ้ยอะไรหิวอ่ะหิวหิว
หิวเลย ยิ้ม
ผมไปรอ
MK
มาคริสมาคริส
คนสุดท้ายคนก่อนหน้าทำไว้อย่างนี้ผมทำไง
มีคนหลังคุณอีกคนนึงไม่ต้องห่วง
โอเคมาที่ซ้อมนะ มาพร้อมแล้วยิ้มแบบชายวิ่ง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 หนึ่งสองสามชายวิ่ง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 
หาเสียงวะเนี่ย
วิ่ง
มาก ง่วงง่วงง่วง
อ่า
ผมว่าคนสุดท้ายเป็นคนที่ยิ้มสวยที่สุดครับ
หรอ
คนนี้นะต้องแบบว่า <coughs> ต้องสุดที่สุด คือแบบต้องแบบฉีกเลยยิ้มต้องฉีกถึงหูเลย
โอ้ย
ใช่
ขอดูหน่อย
คือผมคาดไม่ถึงเลยจริงๆคนนี้
คุณจะบอกนะว่าคุณจะหันไปยิ้มด้านหลังอ่ะ มันจะตลกไปนะ
อย่าบอกนะว่ายิ้มปุ๊บแล้วปิดตา
อย่าบอกว่าจะหันไปด้านหลัง
อันนี้คือยิ้มเห็นฟันอ่ะ
อันนี้คือดักทุกทาง
แต่อลันทำได้อยู่แล้วฉีกพร้อมฉีกเสมอถ้าเพื่อนดักโอเคพร้อมนะ
แล้วก็ดุมหลุด
ขอแบบบอส
ฟันไม่ใช่ฉีกเสื้อนะ
และนี่คือยิ้มชายวิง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 ของอลัน โอ้ยยังไงยิ้มชายวิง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 
ใจเย็นเขาให้ยิ้ม
วิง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  พร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยได้ได้
ปรบมือปรบมือปรบมือ
เดี๋ยวก็โดนเปาะซะเลย
สุดท้ายแล้วนะฮะ
โดนเปาะ
สุดท้ายนะฮะ BUS to BUS นะครับและโจทย์สุดท้ายที่ BUS อยากให้ BUS ทำโอ้มันติดกัน และโจทย์ข้อนี้ อยากให้ทั้ง 12 คนทำท่า BB พร้อมสะบัดผมแบบหล่อๆ
โอ้โห
ถนัดเลยอ่ะ
บีบีก็สะบัดผม
ทำพร้อมกันนะครับ
พร้อมกันครับพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันนะ
ก็จะเป็น feel BUS beats bounce bang
โอเคนะโอเคนะพร้อมนะพร้อมไหมพร้อมไหม
ปึ้งใช่ไหม
ทำดีๆปึ้งทำดีๆนะเขาชอบตัดคลิปกันนะฮะเผื่อคุณได้ moment หล่อๆเท่ๆนะฮะ
เอ้ย
engage นี้ engage ตอนนี้เพื่อคุณมา
สะบัดผมแบบหล่อๆกล้องพร้อมกล้องพร้อมทุกคนพร้อมให้สัญญาณกันเนาะมาให้สัญญาณกันเองใช่ไหม นับเองนะโอเคนะนับเองนะโอเค ทุกคนเตรียมตัวฮะ
ได้
ยังอยู่กับเราไหมฮะ ยังอยู่นะโอเค
ครับผมยังอยู่
ผมรอดูใน TikTok นะครับ เดี๋ยวตัด slow
เย่เย่สวยงาม
สวยจริง อย่างเมื่อกี้มีตัดอีกผมว่า
กูไปดูป่ะ ตอนแรกใส่แว่นอย่างนี้ปกติปึ๊บรูปที่สองปัดไปคำว่าปะเนี่ยเป็นรูปสะบัดผม กูไปดูปะ
เขารู้ทันพวกเราแล้วนะฮะศิลปินรู้ทันพวกเราหมดแล้วนะฮะเขาจะฉีกนะฮะฉีกอย่าทำเหมือนเดิมอย่าทำให้เหมือนเดิมนะฮะเขาตามทันหมดแล้วโอเค mission นี้ สำเร็จปรบมือ
เย้
ตื่นเต้นมีความสุขปรบมือตื่นเต้นมีความสุข
เย้
mission ต่อไปเมื่อสักครู่นี้ BEUS ท้า BUS แล้ว รอบนี้ BUS ขอท้า BEUS ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับ
ท้าอะไรครับ
ท้าอะไร
ท้าอะไรครับพี่นุ้ย
พี่ไทยคุณจะท้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อบทผมคือต้องบอกเลยว่านะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในมือเนี่ยจะมี Sunsilk Diamond Shine อยู่ใช่ไหมครับทุกคน
เซรั่มเนาะเซรั่ม
เซรั่ม Sunsilk Diamond Shine ใครมีผมขอชูขึ้นมาหนะครับ
ชูขึ้นมาฮะเซรั่ม Diamond Shine ใช่ถูกต้อง
ชูขึ้นมาชูขึ้นมา
เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนเลย
ทำดีทุกคนทำดีทุกคนชูขึ้นมาฮะชูขึ้นมา แล้วยังไงต่อไทย
แล้วยังไงต่อพี่ประสุ
พวกผมขอ
คุณจะขออะไรครับ
คุณขออะไร
ขอให้ทุกคนแบบร่วมมือกันแบบว่า สมมติกด Sunsilk Diamond Shine Serum ลงไปบนมือนะครับ
เพราะว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมเห็นผมทุกคนเนี่ยคือแบบ
คุณเป็นอะไร
อะไรนะ
พูดอะไร
ทำไมอ่ะ
ผมสวยทุกคน
ไม่
แต่ว่าพี่
ผมบอกว่าผมทุกคนสวย แต่มันสามารถสวยกว่าได้ไง คือมันสามารถสวยขึ้นอีกได้
ก็คือเราก็เลยจะทำการเดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย สาไม่ใช่สระ ไม่ใช่สระผมจะให้ทุกคนเนี่ยกดเซรั่มลงไปบนมือนะครับผมได้ไหมได้ไหมฮะ
ทุกคน
ไม่ได้ด้วย
ทุกคนครับ
กดลงไปบนมือก่อนแล้วเดี๋ยวจะช่วยแล้วก็ให้เขาแบบนับ5 4 3 2แล้วให้เขาลูบผม
ใช่ เอาอย่างนี้นะ เป็นการที่ขอร้องนะ BUS ขอ BEUS บ้างฮะท้าทาย BEUS ในรอบนี้คือหยิบเซรั่ม Diamond Shine นะครับ ที่มี Glycol Shine Complex ถึง 10%เนื้อเซรั่มบางเบาแค่ลูบผมก็เงางามทันที 5 เท่า และเงางามได้ยาวนานถึง 100 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นทุกคนฮะบีบ เซรั่ม Diamond Shine ลงที่ฝ่ามือไว้ บีบลงที่ฝ่ามือไว้บีบรอไว้ก่อนนะครับรอไว้ก่อนนะรอไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยว BUS จะให้สัญญาณพอให้สัญญาณเสร็จปุ๊บทุกคนลูบไปที่ผมเพื่อสร้างความเงางาม
มันมีก่อนนะบีบปุ๊บต้องสางด้วยต้องถูนิดนึงก่อนถูก่อนถูก่อน
โอเค
เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเดียว
โอเค ไทยสามารถบอกเคล็ดลับทั้งหมดได้เลย
แต่ผมว่าเราต้องทำให้มี inner ด้วย
อ่ะพี่ไม่ถูกดีกว่า
ไม่เดี๋ยวผมนับ5 4 3 2 1แล้วทุกคนทำเพื่อผมจะไปสกูบี้ดูป่าป่าทุกคนบ้าง
ขอแบบว่าเอาไปตัด TikTok ได้
ได้
ใครอยากแปะคนซ้ายคนขวาได้
โอเค
เดี๋ยวผมพร้อมให้ฮะ
เอาเลยไหมนับเลยไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมยังบีบยัง
ใส่มือแล้วนะฮะ
บีบแล้วนะเรียบร้อยนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
พวกผมมองอยู่นะครับทุกคนพวกผมมอง
กูไปดูป่าป่าเลยนะ
ดูป่าป่า
เสยด้วยนะครับเสย
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไป
ไม่ต้องกลัวผมจะเป็นไรครับผมถูเข้าไปครับผมถูเข้าไปครับผมโอ้โห กินไป
ใช่เอาเงามาก
ไทยเป็นไร
มาก
โอ้โหใช่คือแบบใช่เลย
เอาอีกครับกูไม่ดูอีกครับทุกคน
ชายสุดๆชายวิ่ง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 
ไปต่อ
ต้องใส่แว่นเลยนะทนไม่ไหวแล้วโอ้โห
สุดๆ
สุดๆ เป็นไงเป็นไงพอบีอาร์ทำแล้วเป็นไงฮะ
แซ่บตา
ชายจริงชายจริงชายจริง
นี่ because Sunsilk you shine
ผมว่าพวกเราบัสต้องให้พยายามหน่อยละ
เอออ่ะเอาไหมเอาไหม
5 6 7 8
ได้จริง
ได้จริง
ชายจริง
ฮะ
แป๊บนึงนะสองข้างไม่พร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่
ทำไมคุณถึงรู้กัน
นัดเลย
ไม่ได้ทำให้บีอาร์นะเอาใหม่อีกสักรอบได้ไหม
นับ
1 2 3
ใช่จริงใช่จริงใช่จริง
เย้
คืออะไรวะเนี่ยต้องกลับไปดูนะ
ตกเลย
TikTok
ดูเหรอครับ
บรรยากาศดีแบบนี้ในเมื่อทุกคนโอ้โหผมเงาชายขนาดนี้ชายวิ่ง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 ขนาดนี้เรามาถ่ายภาพเก็บความประทับใจกันดีกว่า
ใช่นะครับ
ได้ครับ
ใช่เลยนะครับ
ชายวิ่ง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 
อ๋อ
ขออีกรอบนึงครับ
จ้า เหมือนจะสนุก โอเคมาถ่ายรูปกันดีกว่าวิ่งวิ่งกันดีกว่าฮะทุกคนครับเชิญเลยฮะ
วีฟี
ครับ
ยืนคือไว้โตชิโต วิ่งมาวะละ
อะไรอะวะ
ระวังนะครับในไลน์กลุ่มหมีบราวน์นะฮะ
อ๋อเหยียบ ตรงไหนดีครับ
ต้องก้มต้องก้ม ต้องก้มต้องก้ม
ทุกคนครับวันนี้บรรยากาศงานของเราแบบอบอุ่นมากน่ารักมากเลยครับแล้วก็ชายมากๆวิ่ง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 มากๆเลยครับตอนนี้ในเมื่อ